สวัสดีครับพี่น้อง สุสุคนสมองสุบอลเนาะ สำหรับวันนี้ก็หลังจากเขาแต่งกิ่งอ่า ต้นอ่า ตะครบแล้วเนาะครับ ผมมาเบิ่งแล้วมันนี่บ่ตัวจากเทือนะครับเนี่ย บ่ยังจากเทือผมก็เลยอัน มาอ้อมไว้เพราะว่าไก่ไก่เพิ่นมาเคลียร์นะครับข้างบ้านผมก็ปลูกว่าไก่บ้านคนไปเลยนะครับนี่ นะครับไก่เพิ่นมาเคลียร์ผมก็เลย ล้อมแบบนี้ครับพี่น้อง ใส่ผ้าใส่แลนนะครับไม่ตีอ้อมๆแล้วก็ล้อมไป หลังจาก อาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง แปลกดีดีครับพี่น้อง โอ้งามเลยครับพี่น้องนี่ครับต้นผักหวานครับผักหวานป่า นะครับนี่ โอ้นี่มียอดสองยอดโอ้นะครับ นี่นะครับ พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนาะเนาะ นี่ ครับมันแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นี่ครับ แต่ก้อนนี่แทงขึ้นยากเลยครับเพราะว่าไก่ไม่กินนะครับผมก็เลยหาไปที่ล้อมนะครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับวันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนผักหวานเนาะ มาเบิ่งสวนผักหวานน้ำกันนี่ครับ ใส่ผ้าสแลนกับไม้ ใส่ไม้ไผ่นะครับตีขึง นี่สิ ปรากฏว่าได้ผลนะครับ รู้สึกว่ามันแตกยอดขึ้นมาเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนผมเสียบไม้อ้อมไม้ซื่อๆนะครับ ปนี้ ไอ้ ไก่ก็ไม่กินนะครับ บ่ปรุงจักเถื่อนะครับไก่มาเขี่ยมาจิกมัน มันก็สิว่าหวานจีเนาะไก่ก็ได้ <laughs> วิธีหวานคือคนเลยเด้อโอ้ยหวานมันแซ่บแท้ไปเนาะครับพี่น้อง อันนี้ระบบประปาที่ผม เฮ็ดไว้นะครับพี่น้อง นี่ ครับนี่ตัวนี้ก็ถอดยอดแล้วกันครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ถอดยอดแล้วกันนะครับ ที่สังเกตปลายด้วยนั่นใกล้จิกกับพี่น้อง พอแต่หลังจากอาทิตย์นึงพอหลังจากนั้นก็ ไอ้ มันแทงยอดขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับ โพใบโพนี่เลยนี่ครับพี่น้องนี่เนาะนี่นี่นี่ แต่ก่อนไก่จิกตรงนี้ครับนี่ เมื่อคืนจักเทียหักไปเลยนะครับหักไปเลยแล้วก็เลย อ่า มาเห็ดคอกให้มันสิครับหลังจากอาทิตย์หนึงนี่ แทงยอดขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นสวนผักหวานครับ นี่นะครับ อันนี้ก็กำลังกำลังแทงยอดขึ้นมาครับพี่น้องนี่ ตรงใบตรงนี้ก็ห้อยไก่จิกครับพี่น้องนี่ อันนี้แทงยอดขึ้นมาแล้วนอหนึ่งครับนี่ นี่น้อยนี่ครับนี่ พาพี่น้องเบิ่งชมสวนผักหวานครับ ผักหวานผักหวาน ครับ อืมครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องนี่ ต้นใหญ่อวบจีได้กินแท้ครับพี่น้องได้กินแท้ ใบเหลี่ยมยุบสินะครับเนาะพี่น้องผักหวาน อันนี้ก็จะเป็นผลดีนึงคือ กันไก่เคี้ยวแล้วก็ คือบังแสงหน่อยนึงนะครับบังแสงให้มัน อ่า มันได้ยืดเข้าไปนะครับถ้ามาปล่อยแบบธรรมชาติหลายมันสิกะ นี่อันนี้ก็แตกหลายครับ มันบ่ขึ้นนะพี่น้องไก่มาจิก จากไก่จากหยังมาจิกเพิ่นเนาะ นี่ครับพี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่อันนี้น้อยโอ้ยเนาะ น้อย มันจะสั้นนะครับนี่แตกยอดขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ตรงนั้นจะเป็นไก่จิก นะครับหลังจากล้อมให้มันตรงนี้แล้ว ขึ้นพี่น้องโอ้นะครับ พาพี่น้องเบิ่งสวนผักหวานนะครับบ่หลายต้นนะครับนี่ รวมแล้วก็ประมาณ ร้อยครับร้อยกว่าต้นนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งตัวนี้ผมปลูก เอ่อต้นตะกบไว้แล้วนะครับเพื่อจะปลูก ปลูกเพิ่มอีกแถวหนึ่งครับพี่น้องนี่เพิ่มอีกแถวหนึ่ง นะครับ ต้นตะกบปลูกไว้แล้วผมจะปลูกอีกเพิ่มอีกแถวหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ เนาะเอามาปลูกอีกประมาณ ต้องซื้อเบี้ยมาอีกประมาณจาก ซื้อเบี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะเร็ว พอในนี่ก็หายากนะครับ เพราะยันบ่ทันเนาะเพิ่นเพิ่นอีกกล้าไว้ กล้าไว้ขายนะครับผมจะเอาเม็ดเมล็ดมันเนี่ย ที่เป็นกล้าไว้สดๆนี่แหละมานะครับแต่ว่าพวกพวกนั้นเนี่ยจะเป็นพวกคนที่กล้า กล้าในเองนะครับ แล้วก็มาลงเองนะครับ ตรงนี้ประมาณ สี่สิบต้นนะครับประมาณสี่ต้นที่ ที่จะปลูกใหม่นะครับ ปลูกมาปีครับ พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็มาชมสวนผักหวานนะครับผม สวนผักหวาน ต่อน้ำไว้อยู่นะครับเนาะมันเป็นแบบแต่ว่าผมต่อแบบน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งพอสิได้ ให้น้ำมันได้นะครับผมยังไม่มีระบบไอ้เจาะน้ำบาดาลนะครับแถวนี้ นะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง มาเบิ่งสวนผักหวานนะครับสวยๆเห็นมันติดจังซี่แล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นตาได้กินในตัวนี่ว่าสนับอ๋อนี่มาเบิ่งอีกครับ นี่พี่น้อง ใหญ่เติบเลยดินี่ครับนี่ แตกยอดขึ้นมาเลยพี่น้อง เนาะ ตรงนี้สองต้นด้วยนี่เนาะครับสองต้น อืม เอาพี่น้อง สำหรับนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมก็สิมา อัปเดตใหม่นะครับสิ ว่ามันสิใหญ่ขึ้นส่ำใดนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิพาพี่น้อง เบิ่งไว้คำนี้ก่อนนะครับเนาะ อ่าคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับพี่น้องกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวนผักหวานนะครับ อันนี้ปลูกเดือนกรกฎาคมครับบ่ทันถึงปีนะครับนี่ นะครับ ประทันถึงปีนะครับ ก็เลย สิบ สิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะ นี่ครับ ซื้อมาตอนนั้นก็ให้พี่น้องเห็นนะครับเนาะที่ผมลงคลิปไว้ก็จะเป็นเบี้ยน้อยนะครับ สำหรับที่นี่ก็ ฝากไปนะครับเดี๋ยวอีก อีกจะน้อยกับกติมามาอัปเดตให้เบิ่งอีกใหม่อีกทีนึงนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ